โอเคในวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคย MC บอลนะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอน เปิดรูปภาพพวกนี้แล้วก็ สอนหลายอย่างเลย จะเอาภาพเดิมกันนี่คนนี้ คนนี้นะ นี่เข้ามาตรงนี้ คุณอยู่ไปไหน นี่นะ เอาไหนดีมาแบบนี้นะ ก็จะสิน โอเค นี่นะ จะมาสอนโหลดเกมนี้ กดนี้ ให้คุณกดตรงนี้นะ เอ้ย โอ้สนไหม เอามา ให้คุณ นี่นะคุณจะได้มาอย่างนี้ นี่คือบาเลตใช่ไหม โอเคคุณก็มาในหน้านี้นะ คุณจะนี่ก็ได้เราจะนี่ก็ได้ อันนี้คุณเป็นรุ่นไหนเอานั้นแต่ว่าถ้าคุณ ลงซอฟต์แวร์กดนี่ โอเค โอเคนะนี่ เราโหลดเนี้ย เสร็จ แค่นี้นะ เอามา ปั๊บ อะไรวะ ถูกแล้วผมไม่มีอุปกรณ์ สั้นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ที่ขายเป็นแฟนไลน์เลนเจอร์นะ ผมจะโหลดเลย นี่แค่อย่างนี้ แอปพลิเคชันนี้ ชอบเล่นเลนเจอร์มาซื้อของมานะ เห็นผมไปดูในคนเล่นเลนเจอร์ เยอะมาก ผมก็เล่นนะ คนนี่แค่นี้ แล้วอีกแบบนึง เดี๋ยวผมก็จะคิดไปหาแล้วกันโอเคครับกลับมากันอีกแล้วนะครับ นี่ โหลดลิงก์นี้มาเลยผมทิ้งไว้ใต้คลิป แล้วกัน รอมันอัพอะสิ นี่จอมอยนะ โอเครอมันไปอะ เป็นนี้ไปซ้ำมันไม่เกี่ยวแล้ว เดี๋ยวนี่ ไม่ ลงเรื่องอะไรกัน เอาแล้วกันมากันนะ ส่วนเรากดไปตั้งค่านี้ปุ๊บ โอ้ยการตั้งค่า ลองดูแป๊บ เดี๋ยวมานะ โอเคนะครับพอคุณ ได้มาอย่างนี้แล้วคุณนี่ คลิกดิ คลิกไปดิ คลิกนะโอเคนี่อะ แล้วผ่านอีเมลผมก็ นี่ ไหน เดี๋ยวผมจะคลิกไปหา โอเคเอาไม่ได้คุณโหลดตัวนี้มา ตั้งค่าเข้าไปนี่ นี่นะแล้วเพิ่มบัญชีนี้ แล้วมันก็เด้งเข้ามา ทับไปปุ๊บแล้วก็เขียนว่า ไลน์เลนเจอร์ โอเคแล้วก็ กดไปปุ๊บมันดาวน์โหลด คือเอาตามนั้น นะโอเค โอเค จะดูคลิปนี้ก็ได้ ผมแค่จะดูเอาลิงก์แค่นี้เอง โอเคนะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอามาเดี๋ยวผมพูดกับเพื่อนอยู่อะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ